สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งรายการนะคะคันนี้เป็นคูโบต้า 40 แรงม้านะคะตัว SP นะคะจดทะเบียนใช้งานปี 2565 นะคะลูกค้าเลขไมล์นะคะที่เห็นเลยนะคะ 200 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะลูกค้ารอยมาร์กจากโรงงานนะคะอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะกล่องนะคะยังเป็นกล่องเดิมจากโรงงานมาเลยนะคะกล่องไฮดรอลิกนะคะ กล่องน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้ายังเป็นสีเดิมจากโรงงานมาเลยนะคะ เครื่องเกียร์เดิมนะคะ สีเดิมนะคะ ตัวนี้รถเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ รถเข้ารอบล่าสุดนะคะ ลูกค้า ปี 65 นะคะ คันนี้ราคาเต็มอยู่เพียง 490,000 บาทนะคะ 490,000 บาทนะคะ ลูกค้ารถสวยแบบนี้นะคะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ ฐานเดิมนะคะมาจากจังหวัดชัยนาทนะคะ ลูกค้าฐานเดิมมาจากจังหวัดชัยนาทนะคะ เลขทะเบียนนะคะตค6262นะคะ ใครที่สนใจคันนี้เลขไมล์น้อยๆนะคะ200 ชั่วโมงนะคะ ดาวเริ่มต้นนะคะ ลูกค้าดาวเริ่มต้นเดี๋ยวเราขึ้นราคาไว้ให้ข้างล่างนะคะ ใครที่สนใจเป็นเงินดาวนะคะ เดี๋ยวเราแจ้งราคาข้างล่างนะคะ สำหรับใครที่สนใจเป็นเงินสดนะคะ หรือออกผ่อนธกสนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 490,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ตัวรถใบดันและผานหลังนะคะชมด้านหลังนะคะ ลูกค้า ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังยังไม่มีรอยแกะนะคะสี่ล้อยังไม่มีรอยแกะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาไฮหรือว่า ตัวเครื่องต่างๆนะคะ อยู่เดิมครบนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ หมายเลขที่ 148 นะคะ ใครที่สนใจนะคะ หมายเลขที่ 148 นะคะ ตัวนี้รองรับน้ำมัน B20 ได้ด้วยนะคะ รองรับน้ำมัน B20 ได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ลำดับที่ 148 นะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 นะคะ 0981255301 นะคะ ตัวรถใบดันผานหลังนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 490,000 นะคะ ลูกค้ารถปี 65 นะคะสำหรับท่านใดที่อยากมาชมสินค้าจริงนะคะ หรือทดลองขับนะคะ พิกัดร้านของเรานะคะตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านของเราเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด ใครที่สนใจก็แวะมาชมสินค้าจริงก่อนได้นะคะ สนใจคันนี้หมายเลขที่ 148 นะคะ โทรหาเนเน่ได้ทุกเมื่อค่ะ